โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่จ่อยใช่ไหม
ทุกต้นนะ ทุกต้น ฮะอันนี้พี่จ่อยครับ
อ๋อพี่จ่อย
พี่ชายฮะ
อ๋อพี่จ่อยสวัสดีครับคุณโรจน์
ครับสวัสดีครับคุณเพื่อนครับฮะ
เสียงพี่กบจะเบานะแต่เสียงของสองท่านจะชัดเจนมากๆเลย
ครับครับ ครับฮะ
คุณโรจน์มีอะไรฮะวันนี้
อันนี้ จะพามาดูพี่จ่อย
อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะ
อ๋อ
ทุเรียนตรงนี้5 ปี5 ปีเท่าไหร่พี่จ่อยนะ
กรกฎาคมครบ6 ปีครับ
อ๋อกรกฎาคมครบ6 ปีพี่จบพี่กบเราดูต้นนะ ต้นนี้กี่ลูกนะพี่จ่อยนะพี่จ่อยมีเบอร์อยู่หรอก
มี
นี่เบอร์มีเบอร์อยู่นี่
อ๋อมีเบอร์ด้วยนะ
ต้นนี้50 ลูกครับ
โอ
50 ลูก้อ่ะนี่5 ปีนะพี่กบลอง
โหนี่ต้น 50 ลูก
ดูผิวด้วย ยังทุเรียนนี่จะแก่ประมาณ กลางๆหรือปลายพฤษภานะพี่จ่อยเนาะ
ประมาณวันที่5 พฤษภาครับน่าจะได้ 110ถ้าวันที่ 15 พฤษภา120
ประมาณ5 พฤษภา 110 วัน พี่กบ
โอ้อันนี้คือหมอนทองใช่ไหม
หมอนทองครับ
โอ้โห
เนี่ยพี่เดี๋ยวดู
นี่มาฝั่งนี้
ทุกต้นนะ
ฝั่งนี้มันจะ
พี่กบดูเนี่ยพี่กบลองถ่ายดูเนี่ยหนามก็สวยพี่กบไหมหนามเขียวฮะ หนามเขียวฮะ ลูกก็ใหญ่ฮะ
ยิ่ งต้นริมมันลูกน้อยโอ้โห 30 กว่าลูกลูก
เดี๋ยวพาไปดูต้นริมฮะ
สวยๆเลย
พี่กบนี้ผมคือตัวนั้นมีใบอ่อนนะพี่จ่อยครับ ผมไม่ได้ให้พี่จ่อยฉีดยาผมให้แมลงกินไปเลยตอนนี้กำลังรักษาใบแล้ว
เดือนครึ่งนะครับทิ้งเลยเดือนครึ่งอะผมทิ้งมา
ใบอ่อน ฮะ ไม่ได้ฉีดยามาเดือนครึ่งฮะ พี่กบดูตัวนี้พี่กบ ดูตัวนี้ดูความดกฮะทุเรียน5 ปีกว่านะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆครับเนี่ย
นี่
จำนวนลูก
65ครับ
65 ลูก
โอ้โหละเอียดมากเลย
ฮะดูนะฮะพี่จ่อยทำละเอียดครับฮะ
ตอนนี้เหลือ
อืม
น่าจะเกินอยู่ตัวนี้
อืม
ลองดูว่าเนี่ยพี่กบดูตัวนี้เนี่ยพี่กบดู ถ่ายพี่ผมหน่อยถ่ายพี่ผมหน่อย
พี่จอยดูแลยังไงนะฮะ
แม่ฮะ ดูครับดูฮะ
ก็เนี่ยใช้ของพี่โรจน์แหละที่โรจน์เขาก็มาเวียนมาดูเรื่อยเวลาจะใช้ตัวไหนตัวไหน
โอ้
อ๋อ
พี่กบดูพี่กบดูเนี่ยดูลูก ผมอยากให้เนี่ยพี่กบว่า45 ลูก45 ลูกอ่ะดู
โอ
นะ
้
เนี่ย
จัดการดีมาก
นะพี่กบครับเนี่ยยาเชื้อราเราที่ว่าไปป้ายพี่กบเนาะ
ข้างบนไม่มีอะไรที่โรจน์แห้งหมดเลย
พี่ จ่อยว่าทารอบเดียวให้แห้งเลยฮะ
อ๋อ
พี่กบลองถ่ายมุมนี้พี่กบดูลูก <laughs> แน่นเลยฮะ
มันมีต้นหนึ่งที่ผมบอกที่โรจน์ผมทาวันเดียวแห้งเลยนะ
นะ เดี๋ยวไปดูกันเนี่ยไอพี่ได้ใส่พี่บนนี้กับผมไหมไอตัวไอเนี่ย
ไม่มีเยิ้มเลยแหละ ใช่ ผส มที่ว่าฆ่าหนอนน่ะ
ค่ามอดค่าอะไรเนาะ
ครับ
พี่กบดีนะผมให้พี่กบถ่ายดูนะดกขนาดนี้นะดูกันว่าโซมไหมพี่จ่อยครับเดี๋ยวพี่จ่อยมาเชิญด้านนี้หน่อยเนี่ยพี่กบดูต้นนี้พี่กบ อันนี้70อันนี้60 ลูกครับ60 ลูกพี่กบ60 ลูก
โอ้โห
60 ลูกเนาะ พี่กบดูลูกฮะดู3 ลูกนี่พี่กบลองซูม3 ลูกเลย
โอ้
อันนี้5 ปีกว่านะฮะ เดี๋ยวพี่กบเขาดูนะเดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดต้นนี้ไอ้แปลงนี้เนาะ ว่าโทรมไหม บางคนเห็นว่าโทรมทุกคนเลยครับเนี่ยว่าโทรมแน่โทรมแน่
บางคนเขาบอกว่ามันเยอะ
เดี๋ยวดูโอ้โห
ลองดู เดี๋ยวดูนี่ผมไม่ได้ฉีดยามาเดือนกว่านะคือให้แมลงกินใบอ่อนไปเลยครับ
มีต้นนู้นมันดกปีกายต้นนั้น28 ลูกปีนี้ก็ยังเก่งเหมือนเดิมอยู่ต้นนู้นนะปีแรกปีกาย28
ครับ นะ
ลูก
พี่กบดูเนี่ยพี่กบ
ปีนี้ปี2
ดูนี่ฮะ
นี่เนี่ยต้นนี้พระเอกในปีกายเนี่ย
อันนี้ 45ลูก
กายได้สองหลัว
ลูกบนร่วงนะกระแทกลูกล่าง
ปีนี้ก็ยังมาเยอะเหมือน
อืม
45ลูก
เดิมอยู่ ไม่มีโสมนะทุกคน
ลองดูครับเดี๋ยวลองดูครับ
มันมีมอดกินต้นหนึ่งผม
ลูกโตนะเปลือกบางเลยครับพี่กบ
เพิ่งที่โรดให้ยามาเมื่อวานผมทาแห้งเลยนี่
ให้เพื่อนๆดูได้เลยฮะ
ปกติน้ำจะเยอะ ต้นนี้ครับ
นี่พี่กบตัวนี้เป็นเยิ้มๆแล้วทาเชื้อราไปรอบหนึ่งแห้งเลย
ปล่อยให้มอดมันกินไปไม่ได้นั่น
อันนี้มอดมันกินนะ
ช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ฉีดยาฆ่าแมลงด้วย
เมื่อก่อนเยิ้มดำนะพี่กบนะรอบเดียวแห้งเลยฮะห้อมรัดแล้วเพิ่งทาไป ไม่มีเยิ้มอีกเลยครับ เดี๋ยวพี่กบดูต้นนี้ดูความดกฮะ แห้งแล้วฮะแห้งแล้ว
ดูว่าไม่ได้ฉีดยากันนะจักรจันทร์เพียบนะ
โอ้
แล้วดูพี่กบลองมองจักรจันทร์เลย
แถวริมยิ่งเยอะ <laughs> ไม่ค่อยได้นันยามัน
นะ เนี่ย
นี่จักรยาน
ฮะพี่กบ ดูเนี่ยแห้งหมดเลยใช่ไหมพี่กบแห้งหมดเลยไม่มีเลยไม่มีนั่นแหละไม่มีเยิ้มนะฮะ
ต้นนี้ได้
แห้งแล้วครับ รอบเดียวแห้งเลยครับ
ต้นนี้65ครับ
ดูลูกดิกบดูลูก พี่กบดูความดก
ไอ้ต้นนี้ชุดหลัง
กบมาดูด้านนี้ครับพี่กบดกทุกต้นนะพี่แล้วแต่พี่จะถ่ายพี่เห็นไหมนวลต้นนู้นก็ดกเป็นก้อนเห็นไหมดกนวล
โอ้ ถ่ายสนุกมากเลยครับเพื่อนครับ
นู้นก็ดก ฮะ เดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์พี่จ่อยเดี๋ยวพี่ดูทุกต้นนะพี่
ให้ ดู background ก่อน
ทุกต้นฮะทุกต้นฮะลองดูฮะ ดกทุกต้นครับต้นไหนก็ดกครับพี่กบ ต้นนี้ติดเดียวพี่กบดูทรงต้นนี้พี่กบเอามือเอื้อมถึงแล้วพี่กบเนี่ย
โอ้โหเนี่ย
กบดูครับเนี่ย
ต่ำมาก
ตรงนี้อันนี้35ลูก พี่ดูลูกต้นนี้ดิสามอะไรกันนะ
35 ลูกนะ
ลูกมันน้อยมันจะไปเร็วหน่อยต้น
เนี่ยพี่กบไหม 35ลูก
35 ลูก
ลองดูฮะลองดูลูก
แต่ดู
เตี้ยๆนะพี่เอามืออึมถึงแล้วนะฮะติดเดียวฮะฮะ
35 ลูกต้นเล็กมากเลยนะ
ต้นริมรู้สึกจะ33เสื้อ34ต้นนั้นดก
ครับ
ขนาดจะไว้ขนาดนี้นะ
ใช่ครับพี่
ทำไมไว้ได้
ฮะได้พี่แล้วไม่โทรมเดี๋ยวพี่คอยดูนะไม่โทรม
ดูต้นนี้
ฮะพี่ดูต้นนี้ดิ ต้นนี้
ทีแรกเพี้ยกินมันพอดีพี่โรจน์บอกยาตัวยาผมฉีดทีเดียวเองไง
65 ลูก ฮะ ฮะเนี่ย65ลูกพี่
เออเนี่ย
กบลองถ่ายดู มันเตี้ยมันเล็กครับเพื่อนๆเห็นผมนะ
โอ้โห ดูต้น
มันถึงมือหมดฮะเนี่ย นี่ฮะดูดิฮะดูดิโหดูเป็นก้อนพี่กบดูมุมนู้นฮะ โตหมดแล้วครับเนี่ย ตอนนี้พี่
น่าจะเดือนหนึ่งครับตัดได้
ฮะ
อยู่ประมาณ
พี่จอยใส่15 5 25แล้วเนาะ
ครับใส่
ครับครับ
อ่ะพี่จอย
พี่จอยพี่
ดูแลยังไงบ้างครับ
ด้านนี้ก่อนพี่ลมๆครับพี่ฮะ
ก็ ผมฉีดจุลธาตุละ10 วันทีนึง
อ๋อ
ที่รถบอกอ่ะ
ครับ
ไม่ได้
พี่ใช้มานานอย่างจุลธาตุ
ใช้มาตั้งแต่ตอนเริ่มทำดอกแล้วครับ
ตอนเริ่มเลยเหรอ
เพิ่งจะรู้จากที่โรดแล้วก็ใช้มาตลอดเลยครับ
นะ นะ
อ๋อแล้ว การใช้อะไรต่างๆเนี่ยเมื่อเทียบกับที่เคยใช้ใน ปกติมาก่อนเนี่ย
ประหยัด
กับแบบนี้แตกต่างกันยังไงฮะ
กว่ากันเยอะเลยครับ
อ๋อ คือมันซับซ้อนไหมมันยุ่งยากไหม
ไม่ครับไม่ครับ
อ๋อ
ตามที่เขาให้มาขวดนึงก็หม่งนึงนะ
ขวดละ 200 ลิตรนะ
ที่รถบอกอ่ะ ก็ฉีดไปแบบนั้น
อ๋อ
ซื้อน้ำมันฉีดอย่างเดียว
เหรอ
นะ อันนี้ต้อง
ของพี่กี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่ต้น
ตรงนี้72ต้นครับ
ฮะ
72ต้นกี่ไร่นะ
ตรงนี้3ไร่ครับ
3 ไร่ฮะฮะ
อุ้ย 3 ไร่ได้72ต้น
ฮะ
ครับ
โอ้โ
ฮะ
3ไร่
ห3 ไร่
แล้วตรงนี้มันกี่พันนะพี่จ่อยนับแล้ว 3,000
ตอนผมโยงได้ประมาณ 2,200
2,200 อ๋อฮะ
โอ้
2,200แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ
ฮะ
2,000 ครับเพราะว่าผมเริ่มปัดเอาไว้อีก
ฮะ
ครับอันนี้อายุประมาณกี่วันแล้วนะ
ถ้ามันไม่เล็กก็ อีกเดือนนึงแก่ครับประมาณ
กี่เดือนหนึ่ง
พี่จ่อยว่าประมาณสัก70 วันได้พี่นะ
วันที่15 เมษายนนี่ครบ90 วัน
15
คือ
ช่วง
เมษา
อาหารพืชใช้ปกติ
อ๋อ
ครับจุลธาตุอย่างเดียว
แล้วทางดินก็คือ15 5 20 ป่ะ
5 20
ครับ
แล้วก็
15 5 20
เพิ่งมาเปลี่ยน15 5 25เมื่อ
มาเมื่องวดที่แล้วเนาะ
ครับงวดที่แล้ว
อ๋อ
ที่ผ่านมา15 5 20
ครับ
แล้วพี่ลงยิบตั้มไปกี่รอบนะพี่จ่อย
ยิบซ้ำกี่รอบครับ
2ครับ
สองรอบสองรอบ
2รอบ
สองรอบใช้ช่วงไหนให้ยิบซ้ำของพี่ใช้
ช่วง มีดอกจะบานนะตรงที่โรดว่าของผม
รอบนึงพอ มาเจอกันตอนนั้น
มาเจอกันตอนนั้นที่แรกเลย แล้วก็อีกเดือนนึงมันก็ซ้ำไปอีกต้นละกิโล
อ๋อ เอ๊ะแต่ว่าพื้นที่ของพี่จ่อยกับของโลดเนี่ยไม่ไกลกันมาก
ใส่ไปสองรอบแล้ว
ไม่ไกลครับ
ตอนที่เจอ
นี่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือพี่จ่อยเนี่ยผู้มีพระคุณผมนะ
เออ
พี่จ่อยมีน้ำแล้วพี่จ่อยให้น้ำผม
ครับ อ๋อนี่สวนเฮโร่อยู่ตรงฝั่งนู้น
ดึงข้ามไปเนี่ยประมาณกิโลเนี่ย อยู่ตรงนี้ฮะอยู่นี้
ฝั่งนู้นครับ ก็ต่อท่อไปเชื่อมกันนู่น
โอ้
พี่จ่อยเอาน้ำให้ผมนะฮะฮะ
อ๋อ
ก็จุลธาตุเนี่ยที่โรดก็ให้ผมมาลองฉีดเนี่ย
เนี่ยพี่กบ ฮะ
อ๋
นี่
ตั้งแต่
อ
ผมไม่ได้ขายพี่นะผมให้พี่ตลอดฮะลองใช้ฮะลองใช้ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ครับไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย
โอ้โหนี่ถือ
ฮะ
safe มากๆเลยทุเรียน2,200นี่
ครับ ฮะ
ก็มองดูต้นมูดูใบอะไรมันก็ดีกว่าทุกปีครับ
นะ
อ๋อพี่จ่อยไม่ต้องมาอวยกันนะ
ฮะ
คือคุยกันตรงๆนะไม่ใช่ว่ามานี้แล้วมาอวยกัน
ไม่ครับไม่ เนี่ย ผมบอกทุกคนเลย
ฮะ
ว่าที่ผมใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้น
อ๋อครับครับ
แม่บ้านผมบอกว่าปีหน้าไม่ต้องตามใครละตามที่รถ
เนี่ย ฮะ
อ๋อ
ฮะ
แม่บ้านนะ
ประหยัดด้วยครับนะดูต้น
ไปดูต้นริมมัน
แล้วมีอะไรพาชมต่ออ่ะ
ริมครับพี่กบดูต้นริมฮะ
โอ้สุดยอดเลย
นี่อยากให้เพื่อนๆดูนะว่าประหยัดจริงๆฮะ
ถ้าน้อยกว่านี้ลูกยิ่งจะไปเร็วเหมือนต้นนี้เนี่ย
ฮะ ฮะ ฮะ
นะ
นี่แม่บ้านเขาเสียดายเขาว่าปีนี้มันมีราคาไงก็เลยขอ
พี่กบดูดิ ฮะ
ต้นนี้ไม่ใหญ่เลย
พี่กบมาดูอะไรนี่พี่กบ
ต้นนี้ก็
นี่คือพี่กบขอพี่กบใส่ละเอียดต้นนี้นะพี่ลองถ่ายดี
แต่ก่อนมันป่วยครับเนี่ยแต่ก่อนมันป่วย
ต้นนี้ 34 ลูก
34เนาะ
34 ลูกพี่กบ
ตั้งแต่34 ลูกนะ
ฮะครับ
เมื่อปีก่อนนู้นเนี่ย
นะ
มันเป็นเชื้อราในที่รถนี่ด้วย
ฮะเนี่ยเคยเป็นเชื้อรา
ผมเอายามาทามันเพิ่งหายมันต้นมันเล็กไปหน่อย
ด้านนู้นนะพี่กบเห็นไหม
เออ
นี่มาดูฝั่งนี้ที่รอยผมทาเนี่ยมันจะตายอยู่แล้วเพิ่งมาฟื้นเนี่ย
แล้วแห้ง นะ มันเป็นเชื้อราแล้วมันแห้งเนี่ยพี่กบครับมันแห้งหมดแล้วเนี่ยฮะ
ครับแต่ก่อนนี่
เนี่ยแห้งหมดแล้วพี่ อยู่เจ้ากระจันเนี่ยพี่กบคือไม่ได้ฉีดยามาเป็นเวลานานครับฮะ
ลองไปดูต้นหลังอะเต็มหมดแล้วกระจันนะ
ฮะ พี่กบลองดูลูกดิ
อ๋อ
พี่กบลองถ่ายดูตัวผมดิครึ่งต้นของต้นนี้แล้วพี่ฮะเนี่ยเพื่อนๆครับใช้แล้วมันปลอดภัยด้วยแล้วก็ทุเรียนเราก็ได้ดกแล้วหนามพี่กบดูหนามสวยมากฮะหนามสวย
ครับ เนี่ยเพื่อนดู
อย่าเอามีดมาจี้นะเดี๋ยวเปลือกระเบิดเลยนะ
ตรงนี้เหมือนมันจะปริออกแล้วเหรอ
ครับครับฮะเหลือเวลาอีก90 วันพี่จ่อยนะอันนี้ประมาณ90วันที่15 90เนาะ
ครับ
นี่
90 ก็เหลือ
วันที่15 เมษายนเนี่ยครบ90 วัน
โอ้ครับครับ
น่าจะอยู่
ต้นไม่
ฮะ
ประมาณนั้น
ใหญ่เลย
ฮะ
แต่ว่าลูก โอ้โห
ตอนนี้ลูกมันน้อยครับ
พี่ดูลูกเลยลูกสวยมากพี่กบเห็นไหมลูกสวยมากเลยฮะเนี่ย
30 กว่าลูกเอง
30 30 35ลูก
ครับ35 ลูก พี่กบลูกนั้นก็ต้องมี4 โลกว่าแล้วพี่จ่อยลูกเดียวน่ะต้อง4 โลกว่าอันเนี้ยอย่างเงี้ย4 โลกว่าพี่กบ
มันยังมีเวลาอีกประมาณ เกือบเดือนแหละที่จะตัดนะ
อ่า ครับ
พี่ใหญ่มีประสบการณ์ทำทุเรียนมากี่ปีแล้ว
ผมเพิ่งจะปลูกมาครับ
2 หรือ 3 ปีนี้เนาะ
มีปีนี้ปี3ครับ
อ๋อนี่ไม่มีประสบการณ์เลยว่างั้น
ฮะฮะ
ไม่มีครับ
มือใหม่เหมือนกัน
ฮะ
ครับเพราะหน้าบ้านผมเพิ่งได้ลูกมาปีนี้ปี3
อ๋อ
เนี่ยพี่กบดูต้นเนี่ยต้นนี้ก็โหลูกมหาศาลบานตะไทยเลยพี่ แต่พี่ใบไม่สวยเงี้ยคือผมไม่ให้พี่ก็ฉีดยาฆ่าแมลงนะเ
อ๋อ
ผมเว้นมาเดือนครึ่งครับเนี่ย
พราะว่าผมใบอ่อนไม่ได้เอาพี่ผมไม่เอาใบอ่อน
เว้นมาเดือน
ดูขนาดลูกดูจำนวนลูกฮะ นะ พี่ลองสัตว์ดูนะพี่
ทีแรกเลยน่าจะเกือบ80 เลยมั้งตอนนี้เหลือ46
สองลูกนะ ฮะ ฮะ เนี่ยพี่กบลูกนี้ลูกล่างยังโตเลยพี่จ่อยลูกนี้3
นี่ 46
โลได้นะพี่เนาะลูกล่างเนี่ย
ได้ครับ
เนี่ยพี่กบดูเอ้ยพี่กบดูเนี่ยลูกล่างดู3 โลนะพี่
หนามใส
โอ
ฮะ
นี่ผมยังว่าทุเรียน้ปีนี้หนาม
ฮะ ฮะน้ำสวยมากพี่น้ำสวย
ทุเรียนสวยมาก
อ่ะพี่ดูดิ
อื
ฮะ
ม
คือใช้แค่นี้แล้วครับพี่จ่อยไม่ได้ซับซ้อนนะผม
พี่
พี่จ่อยซื้อยา
จ่อย ยกโคกก็ไม่สูงเนาะ
ฮะ
ไอ้นี่ผมทำเองครับเนี่ย
เป็น อ๋อ
ไม่ได้ใช้ รถเนี่ย
ลูกรังเปล่า
เนี่ยพี่กบ
ทำแบบนี้ครับเนี่ยตอนแรกทำแบบนี้เนี่ย
ลองดู อันนี้กิ่งล่างพี่กบเห็นไหมอันนี้กิ่งล่างพี่กบดูลูกดิ
อ๋อ
พี่นั่นเนี่ยพี่ดูลูกอันนี้3 โลแน่นอนพี่กบเงี้ย
เออ
3 โลแน่นอนพี่ตัด3 โลแน่นอนพี่ไซส์เนี้ย
น่าจะถึง
ฮะพี่ดูคือมันอลังการพี่กบนะผมมองว่าโอเคเลยฮะ
โอ้โห
ผมใช้คนทำครับ
โอ
โคกเลยทำเอง
้
เนี่ยทำแบบทุเรียนเล็กแปลงนู้นเนี่ย
เป็นไงผมบอกแล้วเจ้านี้ฮะ
แบบเดียวกันเลย
โอ้สุดยอดเลยนะเพื่อนๆเออ
นะ
พอตอนทำไม่มีทุนครับ
พี่จอย
ฮะ
คือเอาคนเวียน
พี่จอย มีเพื่อนๆอยากจะ โทรมาสอบถามพี่อะว่าปรึกษาเพิ่มเติมผมว่ามีแน่นอนเลยพี่จอยใช่เบอร์อะไร
สอบถามได้เลย ฮะ
ครับ
089-911-4183 ครับ
โอ้นะ
เนี่ยทำแบบนี้นะครับเนี่ยนี่
089 089 911 4183 ครับ
เนี่ย
น่า
ลองถามได้เลย
ไอ้นี่ปีครึ่งนี่ผมทำแต่งวดที่แล้วไม่ได้ฉีดยาอยู่เกือบเดือนเพี้ย
ฮะ ฮะ
อ๋อ
ไฟแล้วนี่
นี่คือต้นใหม่ใช่ไหม
คือ ครับเอา ป้อเรื่อย
ฮะ
ไหนพี่พาชมหน่อย
ปีหนึ่ง 2 หน
พาชมหน่อยต้นเล็กนิดหนึ่งนะพี่ทำไงเออไหนๆมาแล้วดูต้นเล็กนิดหนึ่ง
ฮะ ได้ไปดูเลยฮะ
เนี่ยคือ
ครับเดี๋ยวคลิปให้มันยาวนิดหนึ่ง
ครับครับ
เวลาเราใส่ปุ๋ยแล้วก็เอาจอบเวียนทีหนึ่ง
อ๋อ
พวนทีหนึ่งเลยทีเราไม่ต้องปั้นโคกเลย
ต้นนี้กี่ปี
เปลือง ตอนนี้กรกฎาเนี่ย2 ปีครับ
อ๋อ2 ปีประมาณ
ตอนนี้ยังไม่ถึง
ฮะ
เกือบ2 ปี
ฮะ
ครับเพราะผม
แล้วดินพี่ใช้ลูกรังไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้เลยเอาดินเดิมเลย
ดินเดิมเลยคือพรวนขึ้นรอบหนึ่งเวลาใส่ปุ๋ยกันนะ ปีนึงก็ประมาณ3
นะ
หน
มีอะไรเพิ่มเติมไหมว่าแบบนี้
ไม่มีครับสุดยอดแล้ว
แต่ไอ้
เอาเหรอ
<laughs> ฮะสุดยอดแล้วพี่ฮะ
นี่ ผมไม่ได้ฉีดยาอยู่เกือบ 2 เดือนแล้วใบ
เพราะพี่เขาไม่ได้มีทุนมายกโคนะแกยกโคไปเรื่อยฮะ
โอ้นี่คือ
ครับ
แต่อย่างนี้นะพี่กบทีแรกเลยพี่จ่อยไม่ได้ปลูกเสมอดินอย่างนี้นะ
เออ
ฝังดินครึ่งถุงนะแล้วก็ขุดดินเข้าไปเรื่อย
ฝังดินขึ้นหนูพี่จ่อย
นี่เข้าไปเลย
ฮะ
รบกวนนี้แนะนำนี้จะทำไงนะพี่
ก็ปลูกธรรมดาแล้วครับ
นะ
ครับ
พอเราปลูกแล้วก็เริ่มทำแต่ตอนเล็กๆอ่ะ
โคกเข้า
ทำเวียนรอบทีนึง
ค่อยๆอ๋อ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยคอกทีกับฟันดินเข้าที
ใส่ปุ๋ยทีแล้วก็เราก็เวียนเข้าอีกทีนึง
ครับ
อ๋อทำมาเรื่อย
ครับแล้วก็จะเป็นแบบนั้นน่ะ
ฮะ
อ๋อทำไปทำมามันก็เป็นเนินหลังเต่า
ฮะ
ครับ
ฮะเนี่ยพี่กบอันนี้พี่จ่อยไม่ได้ฉีดยาเป็นเดือนนะอาการนี้อันนี้เพี้ยจักจั่น
ไอ้นี่
อ๋อเพี้ย
เพี้ยจักจั่นกิน
เพี้ยไฟเลยมั้งเนี่ย
อันนี้เพี้ยจักจั่นครับพี่เนี่ย
ใบห่อ
อ๋อเป็นแบบนี้เพี้ยจักรจันทร์
จักจั่นกิน ฮะ จักจั่นฮะ
เผื่อเพื่อนๆดูแล้วก็อาจจะดูออกเนาะเออ
ครับ ไม่ไหม้อย่างเงี้ยฮะเพื่อนจะรู้กันฮะไม่ไหม้อย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเพี้ยไฟพี่กบเป็นเนี่ย
ไหน อ๋อเพี้ยไฟคือ
อย่างนี้คือลักษณะเพี้ยไฟกินนะ
อ๋อ อ๋อที่ลายๆ
เพี้ยจักจั่นก็จะไหม้ครับฮะ
อ๋อเพี้ยโอ้
งวดที่แล้วมันทิ้งไว้นานไงตามทุเรียนใหญ่มันก็เลย
ฮะ ครับ
ลงเล็กกี่ต้นครับพี่
ตรงนี้99ต้นครับ
อ๋อกี่ไร่ครับ
99
3ไร่กับ3งาน
อ๋อรวมแล้วประมาณเกือบ7 ไร่
ครับและหน้าบ้านอีก2ไร่
เดี๋ยวไปดูนะดูเงาะหน้าบ้านพี่กบนะสวนผมใกล้ๆเห็นไหมดู
หน้าบ้านอีก2
อ๋อ
ผมได้น้ำจากพี่จ่อยเนี่ยแหละฮะ
นู่นมองเห็นยอดอยู่นั่น
ไม่งั้นผมน้ำไม่พอฮะ
อ๋อ แล้วเขาวิจัยน้ำเป็นน้ำอะไรครับ
น้ำฝายครับผมใช้นะครับน้ำเยอะ
น้ำฝายอ๋อ
แล้วต่อไปถ้าเป็นอ่างคลองโพขึ้นตรงเนี้ยจะเป็น
ผม
จะน้ำตรงนี้จะไม่แห้งใช่ครับ
สวยเลย สวยเลย
ใช่ครับ
ตรงนี้คือที่ราคาแพงเลยถ้างั้นเนี่ย
ฮะฮะ
น้ำมหาศาลหน้าบ้าน
เนี่ยพี่กบดูดิผมคือผมเนี่ยทุเรียนต้องทำให้ได้อย่างเงี้ยพี่กบเห็นไหม
อืม
เนี่ยพี่ดู สองลูกเนี่ยหนามตรงนั้นข้างบนอ่ะพี่กบดูมุมเนี้ยจะสวยมากบ้านลูกนอกเลยพี่ลูกเดียวอ่ะ
อ๋อ
สวยมากเลยพี่อย่างเงี้ย
โอ้โห
ใหญ่หมดเลยพี่ เห็นไหม นั่นแหละงั้นสวยมากเลยพี่นั่นแหละคือสวยพี่กบ
สวยหมดเลยเนี่ย
หนามจะสวยพี่อย่างนั้นแต่คมสวย
โอ
อย่างเงี้ยต้องอย่างเงี้ยพี่ต้น
้
แม่
นี้ถ้าแค่โลละ100นะโลละ100นี่ก็ได้30เท่าไหร่พี่จ่อยเมื่อกี้
35
35 34ลูก
34 ลูก
34ลูกนี่ถ้าลูกต้นถั่วเฉลี่ย3โลนะ
3 โล
มันก็100ตี100โล
100 โล
100 โลถ้าโลละ100ก็ยังได้
เป็นหมื่น
เท่าไหร่
หมื่นนะโลละ100 หมื่นฮะต้นแค่นี้พี่ต้นแค่นี้ที่เห็นนะ
ต้นละหมื่นต้นละหมื่น เออต้นแค่6 ปีไม่ถึง6 ปี
ครับ นะได้หมื่นฮะ
ผมมีต้นหนึ่ง4 ปีทุเรียนซ่อมหน้าบ้านนะ
เราไปดูฮะดู
ครับพี่รวย
ไหน
พี่หยุดคลิปก่อนไหมจะพาไปดูต้นหน้าบ้าน4 ปี
ทุเรียนซ่อมครับ
เดี๋ยวหยุดนิด
หยุดคลิปไปดูตรงนู้นไปจบ
ตรงนี้มาดูนี่คือต้นสายพันธุ์
อันนี้หลงอะไรนะพี่จ่อย
หลงลับแลครับหลงลับแล
หลงลับแล
หลงลับแลเหรอ
แต่ตัวนี้น่าจะเป็นหลงระยองกันแหละ
พี่ดู ดิดูขั้วนี้
โอ้โห
หลงระยองหลงระยอง
โอ้โห
นี
พี่ดูนี่ดิ
่ ช่วงนี้ประมาณ
ฮะ เดี๋ยวพี่ดูดิ
อือหือ
ทลายนั่นนะ
เนี่ยมันเป็นพวงเลยนะ
เนี่ยฮะเนี่ยฮะก้านเดียวก้านเดียวฮะ
โอ้
ฮะ
ลูกอยู่ประมาณนี้ครับทุเรียนพันธุ์นี้
ฮะ
โอ
ลูกมิโต
ลูก้ไม่โตแล้วเนาะฮะโหกำลังมินิเลยกำลังกินเลย
มีกี่ต้นครับหลง
มีต้นเดียวเอามาปลูกไว้
ฮะ
น่าจะไปปลูกไว้ฝาก
โอ
ฮะ
้
โหสวยพี่กบเดี๋ยวพี่กบลอง
ปลูกไว้แบ่งพวก
เดี๋ยวดู4 ต้นนู้นบ้างไอ้
กิน
ครับ
4 ปีบ้างฮะ
โอ้โหเดี๋ยว
เป็นไงพี่กบ
ดู
เห็นอย่างนี้มันน่ารักดีนะมันเตี้ยแล้วมันดกอ่ะ
โอ้โห
เจ้าของก็พี่จ่อยก็สน้ใจด้วยครับพี่
โอ
แกสนใจจริงๆครับ
แล้วมันเป็นก่อนก็เลยนะปีนี้
โอ้โห
ดอกเห็นนี่ต้นนี้มัน
เดี๋ยวไปดูต้นต่อไปนะพี่
เดี๋ยวต้องหยุด ครับพี่จ่อยเดี๋ยวพาไปดูไอ้ต้น4 ปีหน่อยครับพี่ ถ่ายเลยพี่ เดี๋ยวพี่ฮะ
เออ
ตัวนี้ก็ยิบซ้ำที่ผมใช้
ที่ผ่านมาตัวนี้นะ
ครับครับ
ที่ผ่านมาตัวนี้
อ่า
15 5 20เนาะ
ครับ
แล้วนี่ก็ยิบซ้ำที่พี่จ่อยเขาใช้ อันนี้ก็ปิดยาไว้นะเนี่ย
อ๋อ ครับ
คือให้ดูว่าใช้จริงๆครับพี่ใช้จริงๆฮะเราไม่ได้นั่นเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวแหมหลอกให้เพื่อนๆใส่เราไม่ใส่ไม่ใช่
ทุนน้อย ทยอยซื้องวดหนึ่งกับลูกหนึ่งไงผมใส่ผมไม่ได้ใส่มากครับ ต้น
ไปดิ
เขาอยู่ไม่ไกลกันนะ
งวดแรกประมาณ
ฮะใกล้ๆกันฮะ
ครึ่งกิโล
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวดู เนี่ยพี่กบว่า
จุลธาตุ
ตุงยาที่ผม พี่ใช้ฮะเนี่ยพี่กบดูนี่
เนี่ยทุเรียนซ่อมครับแม่
อ๋ออันนี้ซ่อม4
นะ
ปี
เนี่ยพี่กบดูตัวผมไหมเนี่ย ดูลูกมันพี่กบดูลูกมันเนี่ย
โอ้ปีกายนี่
แล้วพี่ดูเนี่ยพี่ดูเนี่ย
ปีกายนี่ดก
โอ้โห
พี่ดู4 ปีพี่ตอนนี้
แต่ก็ยังสู้ปีนี้ไม่ได้นะที่โรดนะ
ฮะ
ปีกายมีประมาณ600ลูก
โอ้ ครับ
หน้าบ้านนี่
ฮะ
ปีนี้อยู่ประมาณ1,000
โอ้ครับครับพี่
คือตรงนี้2 ไร่ใช่ไหม
ครับ
2 ไร่
กี่ต้นนะตรงนี้
ตรงนี้มัน36ต้น
36 ต้น
พี่จ่อยตัวไหนลูกสวยนะพี่นะ
เฉพาะตรงนี้ปีนึงเขาได้เท่าไหร่นะพี่ที่ขาย
สาม
ได้ไป310,000ครับ
สันฮะ นี่พี่เดี๋ยวดูนี่พี่
ปีกายชุดหลังเนี่ย120หมดเลยนะผมได้ราคา
ฮะ ฮะ
นี่มันยังสลัดอีกหน่อยอยู่ครับนี่ลูกงอๆผมยังไม่หมด
ฮะ
เนี่ยน้ำที่โรดครับที่เขามาขุดไว้นะ
ฮะ เขาให้น้ำผมไม่ได้ไม่งั้นผมมาปวดหัวเลยฮะ
ก็ต่อท่อเมนขึ้นไปนู่นเลย
เฮ้ยพี่จ่อยพี่สวยหมดนะพี่
ฮะ
พี่ฉีดลงดินแล้วนะพี่จ่อยเนาะ
ฉีดแล้วผมก็จะสอยลูกทิ้งนี้หมดแล้วต้นน่ะมัน
ครับครับพี่เดี๋ยวดูว่าใบมันฟื้นไหมพี่
เอาไป 120ลูกก็โทรมเลย
ฮะ
โอ้นี่ระบบน้ำเขาดีมากเลย
น้ำดีครับเนี่ย
โอ้เป็นน้ำในโอ้โห
น้ำฝายครับ
น้ำฝายอุ้ยต้นนี้
น้ำฝาย เนี่ย มันมีแผลที่โรดผมที่โรดให้ยามาเมื่อวานนี่ผมมาทา
โอ้โหเป็นไง ตรงนี้เป็นไงฮะ เอาละ โอ
มันก็แห้งครับเนี่ย้
ฮะแห้งแล้วครับพี่
จริงๆถ้าพี่ใช้จุลธาตุอาหารพืชมาตลอดเนี่ย
ฉีดด้วย
ครับ
จะไม่เป็นเนาะเดี๋ยวปีหน้าอาการฮะ
มาช้าไปหน่อย
ใช่แต่ว่าปีนี้ก็ได้ใช้ตัวกันเชื้อรา
ครับ
ครับ
ด้วย
เนี่ยแห้งหมดแล้วพี่
แต่ว่าเขาเป็นขนาดนี้แต่เขาอยากให้ลูกมา
ต้นนี้ปีกายมีลูกครับเนี่ยต้นนั้นก็ไม่มี
ฮะ
ไม่มีเลย
ปีกายมันมีดอกแล้วก็ร่วงหมดเลย
กี่ลูกเลยเนี่ย55 ลูก55 ลูก
พี่กบดูด้านนู้นลูกสวยเดี๋ยวพี่กบดูเงาะ พี่ดูเงาะสองฝั่งนะพี่ใช้กันไม่ใช้ไอจุลธาตุอาหารพืชเดี๋ยวพี่ดูความดกของเงาะ พี่ลองดู พี่ลองดู
ดู มันตกใส่แฟงผมเลย
ฮะ
แฟง ลูก เอ้ยไม่ใช่แฟงน้ำเต้า
โอ้โห ดูใบนะใบนะ
น้ำเต้ากลายเป็นแฟงเลย
ยาวเลยอ่ะเอ
ยังไงที่เราเดินไปดูข้างในเลย
อ เฮ้ยพี่กบ
มัน ไม่รู้มันโดนอะไรไม่รู้
มันโดนอะไรยาวอย่างนี้เลยพี่ดูน้ำเต้ายาวเลยพี่
นี่น้ำเต้านะ
มันโดนยาจุลธาตุอาหารพืชนะพี่กลายเป็นด้วยฮะ
นี่ดู ลูกมันดิ
โอ้โห
มันโดนอยู่ใต้ยาไงมันเลย
อ๋ออันนี้โอ้โห
อันนี้น้ำเต้าก็น้ำเต้า
น้ำเต้าฮะ
น้ำเต้า ไหนเนาะ
พี่กบดูเงาะดูเงาะพี่ดูต้นใช้กันไม่ใช้นะพี่นะ ฝั่งนู้นกระแดนตรงนี้พี่แดนตรงตะข่าย เนี่ยพี่ดูเนี่ยพี่เนี่ย ดูที่ดูใบดูสีใบดูอะไรนะ
ผมไม่ได้ฉีดยาไอ้พวกฮอร์โมนพวกอะไรฉีดไอ้จุลธาตุแล้วก็เพิ่มแบบที่ว่า เวลาฉีดงอกก็ตาม
ดู โอ้สุดจริงพี่กบ
วันนี้ปีกายมี 11 ลูกไอ้เคหมดเลย12
นะ
โลครับลูกแรกอ่ะ
โอ้
แต่มันเป็นปีแรกปีกายที่ผมยังถ่ายรูปไปเลย
นี่พี่กบ
อืม
อันนู้นไม่ใช่นะพี่นะมีตะข่ายกั้นนะอันนู้นไม่ใช่นะแค่ต้นนี้นะพี่ดูใบ
แค่นี้อันนี้ของน้องชายครับ
อ๋อ
แตกต่างกันไหมพี่คนละเรื่องความดกความใหญ่
ครับ อืม
พี่ดูลูกดกมากเลยพี่เนี่ยพี่ดูช่อใหญ่ๆฮะตามปึ๊ดเลย
เนี่ย
ฮะ
ทำไม่ยากเลย
ขั้นยาวปีนี้
ฮะ
ของลูกมันน้อยไปหน่อย
ครับแต่ได้แต่ เอาได้อยู่นะพี่นะ
อ๋ออันนี้คือของเรา
ฮะ
ครับ
พี่ดูเลย
อืม
เห็นชัดเลยพี่ฮะ
อืม
พี่ดูเลยฮะ
เอา
แตกต่าง
ไอหนุ่มของน้อง
ฮะ
อ๋อทางนี้ของน้อง
เขาใช้คนละอย่างกัน
ความดกแตกต่างเลยฮะแตกต่างเห็นชัดเลย เดี๋ยวปีหน้าเราเข้าเร็วหน่อยพี่กบ
ผมเอาลูกดกมา2 ปีเลยทุเรียนมันเลยโทรมหน้าบ้าน
นะ
คือเห็นลูกแล้ว แม่บ้านนี่เดินเข้าสวนนี่แม่บ้านเดินตามกลัวสอยลูกทุเรียนเขา
นะ <laughs> ฮะ สวยสวยพี่ ผ่าน
ถือว่าปีนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกปีหนึ่งแบ
เนาะ
ครับ
บดีๆเลยแหละปี
นะ